เป็นบอสเป็นเพื่อนกัน
ใช่แล้วล่ะ
และเป็นเพื่อนกับทุกคน จริงๆนะ อาจมีบางครั้งที่ซนไปบ้างแต่เป็นบอสเป็นเด็กดี ใช่แล้ว ใครก็ชอบ ใครก็รัก ถ้าพบกับเขาสองคน เป็นบอสสอนภาษาอังกฤษ สอนให้เป็นเด็กดี เป็นบอสให้ความรู้ ให้ความสนุก สนุกนะ เป็นบอสมีแต่สิ่งดีๆให้เธอมากมาย
จริงนะ
ใช่แล้ว
เบนโบทโชมาแล้วครับ
กลับมาพบกันอีกแล้ว เบนมีความลับจะบอกน้องๆด้วย นั่นก็คือการ์ตูนวันนี้สนุกมากๆเลยละครับ ถ้าใครไม่ได้ดูต้องเสียดายแน่ๆ บอกไว้เลยนะ
ถ้าเบนพูดขนาดนี้ก็ต้องสนุกมากแน่ๆเลย โบทชักอยากจะดูแล้วล่ะ เรารีบไปดูกันเลยดีกว่านะ
พบกับช่วงแรกกันเลย
ละครหุ่นสุดป่วนครับ
พี่ตราสมอมาแล้วครับ วันนี้มีละครหุ่นสนุกๆมาฝากน้องๆด้วยล่ะ อยากดูกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ งั้นไปดูกันเลย
ตอนเกินตัวไปแล้วจ้า โอ๊ยทำไมมันร้อนอย่างนี้นะ โอ๊ยร้อนจังเลยอ่ะ เฮ้ย เอ๊ะอ้าว อ้าวใครมาปิดพัดลมแล้วเนี่ยอ๋อ เอ๊ะทำไมไม่ติดนะ เอ๊ะหรือว่าเสียโถเอ้ยร้อนจริงๆเลยโอ้ยพัดลมทำไมไม่พัดเราโอ้ยเสียจริงๆเลยเนี่ยโอ้ยพรุ่งนี้ต้องให้คุณลุงมาซ่อมซะแล้วล่ะ
เครื่องนี้ใช่ไหมเบนเครื่องนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะครับอันนี้แหละครับมันเสีย
แล้วคุณลุงจะซ่อมยังไงล่ะครับเนี่ย
จริงด้วยคุณลุงจะซ่อมได้ไหมคะ
มาเดี๋ยว ลุงจะซ่อมให้ดู เดี๋ยวป๊อกช่วยคุณลุงได้ไหมครับช่วยหน่อยอ๋อไม่ต้องเด็กๆถอยไปห่างๆดีกว่า
ครับ
สายไฟมันอันตรายนะถอยไป
ถอย
เอาละเดี๋ยวลุงจะซ่อมนะ
ห่างๆเลย
เฮ้อดีมากตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยฮะโอ้แกะน็อตก่อนนี่แน่
โอ้
ไหนดูซิเช็คตรงนี้หน่อยเปิดดูดิโอ้อ้าวยังไม่มายังไม่พัดเดี๋ยวลุงดูให้
จะซ่อมได้ไหมเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ เห็นละตรงนี้นะแกะให้นิดหน่อยเอาละ
โอ้
เปิดดูนะ นี่ไง
โอ้
เก่งจังเลยค่ะคุณลุง
ไม่ยากไม่ยากฮ่
อ๋อ
สุดยอด
า
เลยใช่ไหมล่ะครับคุณลุง
เลย
เออใช่ใช่ใช่ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เออจ้าจ้าจ้า
อืม
ดูสิดูสิ
โอ้เก่งจังเลยนะครับคุณลุง ดีใจด้วยนะเบนคืนนี้คงไม่ร้อนแล้วล่ะ
เออใช่ใช่เอาละลุงคงต้องไปแล้วล่ะ
จริงด้วย
อ๋อขอบคุณมากครับคุณลุง
ขอบคุณครับคุณลุงครับเอาไปแล้วไปแล้วเนาะเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่
น่ารักจังเลย <laughs> แนนแนน เบนว่าไงล่ะนั่งก่อนสิ ขอเบนมาเล่นที่บ้านแนนนะวันนี้เบนร้อนอีกแล้วอ่ะ อ้าวทำไมล่ะพัดลมเสียอีกแล้วเหรอ ใช่แล้วอ่ะน่าเบื่อที่สุดเลยอ่ะเอ๊ะอ้าวโบ๊ทมาพอดีเลยอ่ะ
เบนอยู่นี่เองเหรอ
อ้าวใช่อะดิ
โอ้ เมื่อกี้บอสไปที่บ้านเบนมาไม่เห็นมีใครอยู่เลยแอบมาอยู่กับแน่นี่เองอ่ะ
ฮะ เหรอ เบิร์ตพัดลมบ้านเบนน่ะเสียอีกแล้วล่ะรู้ป่ะ
ฮะ เสียอีกแล้วเหรอทำไมอีกอะก็วันนั้นคุณลุงซ่อมให้แล้วนี่นาบอสว่าเราไปดูกันดีกว่านะไปเหอะไปเหอะอยากเห็นนะ
เสียอีกแล้วสิ ใช่ใช่ไป ไปไปไป
เออ
เฮ้ย
ไหนไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย
เนี่ยเบนเปิดตั้งหลายครั้งแล้วเปิดไม่ติดเลยอ่ะเบนจะซ่อมเองแล้วนะเนี่ยฮะ
โอ้ยซ่อมเองเลยเหรอเบน
ใช่แล้วล่ะ
ซ่อมเป็นเหรอ
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
ฮะ
ซ่อมเลยเบนแค่นี้เองเสียนิดเดียวซ่อมไปเลย
ฮะ อะไรอะไร
อ๋อ
อืม
เอางั้นเลยเหรอ
อย่าซ่อมเองเลยอันตรายเดี๋ยวแนนจะไปตามคุณลุงมาซ่อมให้ใหม่นะ
ใช่ใช่แนนปะเดี๋ยวบอสเดินไปเป็นเพื่อนนะไปตามคุณลุงดีกว่า
เบื่อจริงๆเลย
บอกเบนซ่อมเองดีกว่าปอกว่านะไม่เห็นยากเลยวันนั้นคุณลุงอ่ะแต่นิดนิดหน่อยหน่อยก็ติดแล้วว่ะแค่นี้เองตรงนี้ตรงเนี้ย
จริงด้วยสิจริงด้วยสิวันนั้นนะเบนก็เห็นอยู่
ใช่ไหม
มาเรามาซ่อมกันดีกว่านะเนี่ยคุณลุงอ่ะใช้ไอ้เนี่ยนะ
เอาล่ะ ได้ดีตรงนั้นเลยนั่นแหละ
มา อ๋อจิ้มไปตรงนี้ใช่เปล่าอ่ะ
ล่ะตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ
ฮะ
เยี่ยมมากซ่อมเลยซ่อมเลยเก่งจริงๆเอาซ่อมเลยซ่อมเลยไหนดูสิดูสิ
อ๋อ อ๋ออ๋อ โอ้จะใช้การได้ไหมนะ
ดูว้าว้า อะไรเนี่ยโห
เฮ้ย
อุ้ยดูดิดูไฟ ออกมาโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เบนก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห เอานี่ทำไมเด็กๆทำอะไรกันเนี่ยฮะ
โอ้
ดูสิ
ฮะอะไรอ่ะ
ถอยไปถอยไปโอ้โหดูสิควันขโมงเชียว
โอ้ย ป้องทำอะไรอ่ะ
โอ้
ใช่ใช่ใช่ฮะทำอะไรกันเหรอฮะถึงเกิดไฟอย่างนั้นนะฮะ
ดูสิ เป ล่า
ก็เบนเห็นว่าคุณลุงอะทำแป๊บเดียวก็ติดแล้วไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้นี่ครับดูสิ
โอ้
ดู
เบนเนี่ยกล้ามากเลยนะเบนทำแบบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่คราวหลังนะอย่าทำอย่างนี้อีกเพราะไฟอาจจะช็อตได้นะไม่ใช่เฉพาะพัดลมตัวนี้นะเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นนะมันก็เหมือนกันอย่าไปยุ่งกับมันถ้าบอกแล้วต้องเชื่อฟังกันหน่อยมาเดี๋ยวลุงซ่อมเอง
จริงด้วย ฮะ ครับ แต่แนนว่าลำพังเบนคนเดียวคงไม่กล้าหรอกค่ะ คงมีคนยุแน่ๆเลย
ใช่ไหมล่ะป๊อกต้องมีคนยุใช่ไหมล่ะ
เปล่าป๊อกผิดไปแล้วป๊อกนึกว่ามันง่ายอ่ะซ่อมนิดเดียวก็ได้นี่นะ
ง่ายมากเลยนะ
อ๋อแล้วก็แล้วกันไปนะคราวหน้าอย่าทำอย่างนี้อีกนะถอยไปถอยไปลุงจะซ่อมให้ใหม่คุณลุงครับคุณลุงป๊อกคือป๊อกจะบอกคุณลุงว่าคือป๊อก
อะไร
คืออะไรอะป๊อกไม่ต้องช่วยเด็กๆไปยืนห่างๆดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะ คือว่าป๊อกจะบอกว่าพัดลมมันเก่าแล้วครับคุณลุงไม่ต้องซ่อมแล้วครับซ่อมแล้วก็เสียอีกซ่อมแล้วเสียอีกไม่ควรจะซ่อมอีกแล้วนะครับโอ้ใช่ใช่ลุงก็ว่าอย่างนั้นแหละลุงลืมไปสนิทเลยว่ามันเก่าแล้วนะ
โอ้เก่าแล้ว
ด้วยค่ะคุณลุงนี่ขี้ลืมจริง
ใช่ใช่ใช่
ด้วย
เกร็ดความรู้
สวัสดีครับ มาพบกับคุณหมอธนบุรีในช่วงเกร็ดความรู้กันนะครับ วันนี้มีการ์ตูนสนุกๆดูแล้วได้ความรู้มาฝากน้องๆด้วยนะครับ เอาละถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลธนบุรี
ตอน เหตุใดนกจึงชอบส่งเสียงร้องเพลง
ป่าเรานี่สวยงามจังเลย ส่วนเราก็หล่อขึ้นหล่อขึ้นทุกวันเลยนะเนี่ย รู้สึกได้เลย โอ้โอ้โอ้ ว้าว สวยไรที่ดีเลย ถูกใจปิ๊ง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 
โดมัวแต่สงสายตาใครจะมาสนใจเราถ้าทางเจ้าเนี่ยหล่อแต่ไร้ซึ่งเสน่ห์เส้นดีเลยเขาบอก
พูดอย่างนี้หมายความว่าไง เดี๋ยวพ่อจิกเลย
โอ้ยน่าสงสารอะดูเข้ามาดูใกล้ๆดูน้อยเน่เน่เน่เดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดูนะน้อง ดู
ไหน
ชัดชาดาดัดวู้ชัดชัดชาดาดัดวู้ชัดชาดาดัดวู้ชัดชาดาดัดวู้เป็นไงพี่ไอ้ชัดชาดาดัดวู้ ชัดชาดาดัดวู้ ชัดชาดาดัด
เฮ้ยไปลงนรกซะเถิดทีรักชะโอ้ย
อะไรก็ไม่รู้เพลงบ้าอะไรเนี่ย
เจ็บใจเสียงเราไม่ดีบ้างก็แล้วไปนะ
ถึงแม้รูปร่างหน้าตาของพี่จะไม่หล่อแต่ก็เร้าใจใช่ไหมเจ้าสาว
ใช่จ้ะใช่ใช่
โอ้ยแค่นี้ทำมาเป็นอวดปะเธอ ไอ้เธอมันคือนางแมวยก ไปโดนอีกแล้ว
โอ้ยจะไปร้องที่ไหนก็ไปไกลๆเลยยิ่งนอนไม่หลับอยู่ไป
เจ็บ
สาเหตุก็มาจากนกตัวผู้จะส่งเสียงร้องเพื่อดึงดูดความสนใจจากนกตัวเมีย นอกจากนั้นการส่งเสียงร้องยังเป็นการส่งสัญญาณเรียกพวกพ้องและเป็นการเตือนภัยอีกด้วยยังไงล่ะครับ
แหมอร่อยที่สุดเลยนะ
นั่นน่ะสิรสชาติเปรี้ยวหวานแซ่บอีหลีเด้อ
แซ่บมากเลยเธอว่ามันผลไม้อร่อยแบบนี้หายากนะงั้นเราเรียกเพื่อนๆของเรามากินด้วยกันดีกว่านะว่าไหมล่ะจ๊ะอร่อยทั้งนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเรียกมาก่อนนะ มา มาจอยกันจอยกันเอามาสิมาจอยกัน
เสียงแบบนี้ต้องเจอของอร่อยแน่ๆเลยอุ้ย
อุ้ยนี่ต้องไปเร็ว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  จอยกันจอยกันน่ากินจังเลย อะไรแวบๆไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะ อะไรเอ่ย
เสร็จแน่ พลาดโว้ย
การ์ตูนเกร็ดความรู้จบลงแล้ว สนุกใช่ไหมล่ะครับ คุณหมอธนบุรีหวังว่าน้องๆ คงจะได้รับความรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้คุณหมอธนบุรีต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
นิทานสอนใจ
เด็กเฝ้าสวน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวหนึ่ง ประกอบไปด้วยคุณปู่ คุณป้าและเจ้าเปียกหลานชาย คุณปู่และคุณป้ามีอาชีพทำสวน ส่วนเจ้าเปียกมีนิสัยชอบเล่นไปวันๆ จนอยู่มาวันหนึ่ง
นี่เจ้าเปียกปู่จะต้องไปทำธุระในเมืองนะเจ้าจะต้องเฝ้าสวนแทนปู่อย่าให้นกกามากินมะเขือเทศของเรานะ
แค่เฝ้าเฉยๆเปียกทำได้สบายอยู่แล้ว ลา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  ลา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 ไม่เห็นมีนกกาสักกระตัวก็เรียบร้อยดีนี่ ความจริงไม่ต้องมาเฝ้าเลยก็ได้คุณปู่นะ ว้าวพวกนกกาแย่แล้วมันมากันเป็นฝูงเลย ช่วยด้วยใครก็ได้มาช่วยที ต้องถูกคุณปู่ว่าแน่ๆเลย
พอปู่กับป้ากลับมารู้เรื่องทั้งหมดก็ดุเปียกเป็นการใหญ่
ขอโทษครับคุณปู่
พรุ่งนี้ปู่จะต้องไปดูแลเองเจ้าจะต้องเฝ้าสวนอย่าให้เหมือนวันนี้นะ
ครับคุณปู่ แย่แล้วเจ้ากามันมาอีกแล้วทำยังไงดี รู้แล้วไปตามคนมาช่วยดีกว่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วยป๊อก ป๊อกอยู่หรือเปล่า ป๊อก
โอ้ยมีอะไรอะเจ้าเปียกฮะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยป๊อก กามากินมะเขือเทศในสวนเราใหญ่เลย
แล้วมาบอกทำไมล่ะฮะ
ป๊อกช่วยไปไล่พวกมันให้หน่อยสินะนะช่วยหน่อยนะ
โอ้ ยไม่ว่างหรอกฉันจะนอนรู้ไหม
ป๊อก วิ จะป๊อกนะจะป๊อกไปให้คนอื่นช่วยก็ได้ไม่เห็นจะง้อเลย
เปียกพยายามไปตามคนมาช่วยไล่นกกา เอ๊ะแต่ดูเหมือนว่าไม่มีใครยอมมาช่วยเปียกเลย
หาใครช่วยก็ไม่ได้เลยเรา
อ๋อ ร้องไห้ทำไมอะเจ้าหนู ว่ายังไงร้องไห้ทำไมอะ
ถึงบอกไปปู่ก็ช่วยผมไม่ได้หรอกครับเพราะปู่แก่แล้ว
ก็เล่ามาเถิดนะเล่าให้ปู่ฟังหน่อยสิ
แล้วเปียกก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณปู่ฟัง
เนี่ยเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ
โอ้โห ก่อนที่เจ้าจะให้คนอื่นช่วยตัวเจ้าเองเคยลองทำดูก่อนหรือยัง
ผมอะเหรอจริงสิถ้าผมทำเองก็ไม่ต้องไปตามคนอื่นมาช่วยแล้วใช่ไหมครับขอบคุณมากนะครับคุณปู่งั้นเปียกไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรเรียบไปอะ
เจ้ากาเสร็จแน่ เอาละเจ้าพวกนกกาคราวเนี้ยเสร็จเปียกแน่ๆเลย
แล้วเปียกก็ลงมือไล่นกกาด้วยตัวของเปียกเอง
เฮ้ย จริงอย่างที่คุณปู่คนนั้นพูดจริงๆเลยเอ๊ะแต่พรุ่งนี้พวกกาต้องมาอีกแน่ๆเลยนึกออกแล้ว
เอ๊ะนั่นเปียกจะทำอะไรของเขานะอ๋อทำหุ่นไล่กานั่นเอง
อ๋อ โอ้โห ถึงมาแล้วเจ้าเปียกเฝ้าสวนดีๆแล้วแถมยังมีความคิดดีๆซะอีกนะ
ก็เปียกเป็นหลานคุณปู่นี่ครับ
เข้าใจพูดนะ
สนับสนุนโดยโฮมมี่เวเฟอร์สอดไส้ครีมช็อกโกแลต
คำศัพท์น่ารู้
นิทานการ์ตูนจบลงไปแล้ว ก็ถึงเวลาของคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่น่าสนใจกันบ้างนะครับพี่ตาองุ่นเตรียมคำศัพท์เอาไว้ให้น้องๆได้ฝึกท่องกันหลายคำเลยด้วยละจะมีคำว่าอะไรบ้างนั้นงั้นเราไปท่องคำศัพท์กันเลยครับ
คุณปู่ให้เปียกมาสวนเพื่อช่วยไล่พวกอีกาคำว่าอีกาภาษาอังกฤษคือ
CROW crow crow.
อีกา
A crow.
อีกา อีกา
A crow.
คุณปู่สั่งสอนเจ้าเปียกผู้เป็นหลานชายคำว่าหลานชายภาษาอังกฤษคือ
G R A N D S O N grandson grandson
หลานชาย
Grandson.
หลานชาย หลานชาย
Grandson.
เปียกไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าป๊อกที่อยู่ในบ้านเลยเคาะประตูเรียกเป็นการใหญ่คำว่าเคาะประตูภาษาอังกฤษคือ
K N O C K knock knock.
เคาะประตู
Knock.
เคาะประตู เคาะประตู
Knock.
ภาษาอังกฤษเป็นสิ่งจำเป็นนะครับน้องๆต้องฝึกท่องจำเอาไว้รับรองว่าต้องได้ใช้แน่นอนเอาละวันนี้พี่ตราองุ่นต้องไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าตอนนี้ไปวาดรูปกันต่อเลยไปเลยครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น
มาวาดรูปกันเถอะ
สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ
วันนี้เบนโบทจะพาน้องๆไปพบกับกิจกรรมสนุกๆที่โรงเรียนเซนนิโคลัสพิษณุโลกจะสนุกสนานกันแค่ไหนไปชมกันได้เลยครับ
ยังใช้น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นในการปรุงอาหารด้วยได้นะครับ จริงไม่จริงครับ
แล้วในอาทิตย์หน้าจะไปพบกับน้องๆที่โรงเรียนอะไรอีกบ้างอย่าลืมติดตามชมให้ได้นะครับ
ในวันอาทิตย์หน้าเบนโบทโชว์ยังมีการ์ตูนสนุกๆมาให้น้องๆดูอีกหลายเรื่องเลยนะครับ
ห้ามพลาดนะครับทั้งสนุกทั้งมีสาระแบบนี้น้องๆต้องชอบแน่ๆเลย
วันอาทิตย์หน้า 9:30 น.ทางช่อง 13 แห่งนี้
วันนี้หมดเวลาแล้วล่ะครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะครับ
เบนโบทโชว์สวัสดีครับ